สวัสดีค่ะ พ้อกับสาวอีสานอีกแล้วค่ะมื้อนี้สาวอีสานสิพามาเฮ็ดเมนูซุปหน่อไม้ค่ะ ซุปหน่อไม้ส้มนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นหน่อไม้ส้มนะคะ ที่เราต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราสิมาซุปกันค่ะพี่น้อง
ต่อแถวเข้ามา
มาค่ะ มาแซ่บนำสาวอีสานเด้อค่ะ
barrier นี่บ่แม่น barrier
นี่นะคะบักพริก พริกสดนะคะ ที่เราคั่วนะคะคั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราสิไปซุปกันค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นนะคะเราก็ตำพริกนะคะ ที่เราคั่วตำเลยค่ะตำให้ละเอียดนะคะ ซุปง่ายๆค่ะพี่น้อง ลองซุปเบิ่งนะคะ ง่ายๆแซ่บๆพี่น้อง พอเราตำพริกละเอียดนะคะเราก็ใส่หน่อไม้ส้มลงไปค่ะ สูตรสาวอีสานนะคะบ่คือไผนะคะ ลองเฮ็ดเบิ่งค่ะแซ่บทุกเมนูพี่น้อง ใส่ลงไปเลยนะคะหน่อไม้ส้มที่เราต้มเรียบร้อยแล้วนะคะเราสิมาปรุงกันใส่ผงชูรสค่ะพี่น้อง ผงชูรสนะคะ
ไข่อยู่แต่ว่ากินข้าวปกติมันแหล้ว
ตามแซ่บนัวเลยค่ะ
มีไห้ของเขาบ่
ต่อด้วยน้ำปลาค่ะนิดนึงค่ะ
ว่ามันกินหลายกว่าเขาบ่
ขาดบ่ได้ค่ะน้ำปลาร้านะคะ ใส่ลงไป ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือนิดนึงค่ะพี่น้อง สิได้นัวๆนะคะ
ตอนลงเลย
เสร็จแล้วเราก็ตำ ตำให้เข้ากัน สาวอีสานอาจจะบ่ได้มากินให้เบิ่งนะคะ พี่น้องอาจจะเป็น อ่า เฮ็ดกับข้าวมากกว่านะคะ พี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์สาวอีสานแหน่เด้อค่ะ ฝากติดตามแหน่เด้อ หลังจากนั้นนะคะเราตำเข้ากันแล้วเราก็ซิมนะคะ ซิมเอารส ขั้นตอนสุดท้ายนะพี่น้องเราก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ คันมีเวลาเดี๋ยวสาวอีสานสิมาเฮ็ดคลิปกินให้เบิ่งอยู่นะคะพี่น้อง อย่าลืมกันเด้อค่ะ สาวอีสานก็ยังคิดฮอดทุกคนคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุด แล้วเราก็ตำเข้ากันค่ะ นี่ค่ะสูตรซุปหน่อไม้ส้มสาวอีสานนะคะ ลองไปเฮ็ดค่ะบ่ยากค่ะพี่น้อง สาวอีสานเฮ็ดแบบจวดๆนะคะ รวดเร็วแต่อร่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูเรา ซุปหน่อไม้ส้ม ตักใส่จานแล้วค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ มาแซ่บๆนำสาวอีสานเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ